คลิปนี้จะพาทุกคนไปตะลุยร้านเด็ดปลาเผาอบโอ่งที่ตลาดอุดมสุขกันค่ะ บอกเลยว่าร้านเนี้ยที่ออฟฟิศแอดเป็น FC เลยนะ ติดใจในความหอม ความนุ่ม ความฉ่ำของเนื้อปลามาก ด้วยกรรมวิธีปลาเผาอบโอ่งที่ไม่เหมือนเจ้าไหนเลย ลองมาหลายร้าน ความหอม ความนุ่ม ความฉ่ำมันไม่เหมือนกันเลยทุกคน แล้วยิ่งน้ำจิ้มเขานะ อื้อหือ เด็ดสุด ซีฟู้ดคือต้องขอเบิ้ลเลยจ้า ปลาตัวใหญ่ๆ บึ้มๆเลยนะคะ มีทั้งปลาทับทิมแล้วก็ปลานิลเนาะ ซึ่งตอนเนี้ยราคาปลาทับทิมอ่ะก็จะเป็นราคา 200 บาทแล้วนะคะ บอกเลยว่าใครสาย healthy รักสุขภาพหรือว่าไม่อยากทานเยอะตอนเย็นนะ ตอบโจทย์เลย แอดคือกินกันประจำเลยค่ะ อร่อยมาก เพลินมาก แล้วก็ไม่ต้องกลัวอ้วนด้วย ร้านเนี้ยคือดีนะทุกคน ใครแบบหาปลาเผานะ อยู่ใกล้อุดมสุขอะอยากให้ลองเลย มาลองกันนะ